สวัสดีค่ะ พบกับ Litar Story อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาทำการ Unbox Plant นะคะ แกะกล่องต้นไม้ออนไลน์นะคะ วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องต้นไม้บอนสีกันนะคะ ซึ่งเป็นไม้ที่กำลังฮอตฮิตอยู่ในช่วงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกล่องแรกกันเลยนะคะ กล่องแรกลิตาสั่งมาทั้งหมดสองต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูเลยค่ะว่าต้นไม้เนี่ยจะมาในสภาพแบบไหนนะคะสำหรับสองต้นนี้นะคะ จากที่ดูภายนอกนะคะ แม่ค้าแพ็คมาค่อนข้างดีเลยค่ะ ต้นแรกเลยนะคะ ก็คือบอนสีของขวัญนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะต้นที่สองกันเลยค่ะ ต้นนี้นะคะก็จะเป็นบอนสีมงกุฎเพชรนะคะ อันนี้ก็ได้มาทั้งหมดสองต้นนะคะ เอฟมาจากร้านเดียวกันค่ะ อันนี้เราก็แกะกล่องเสร็จแล้วนะคะ ตัวของขวัญนะคะ ก็จะเป็นพื้นสีขาวนะคะ เมื่อโตไปจะกัดเป็นสีชมพูค่ะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวมงกุฎเพชรนะคะ ก็จะกัดเป็นพื้นสีชมพูเหมือนกันค่ะ อันนี้เราก็เตรียมป้ายไว้แล้วนะคะ สำหรับสองต้นนี้นะคะสำหรับของขวัญต้นนี้นะคะ เราเอฟมาในราคา สามร้อยยี่สิบบาทนะคะส่วนต้นต่อไปนะคะ ก็คือมงกุฎเพชรนะคะ ลิตาได้มาในราคา สองร้อย บาทค่ะ เมื่อลองแกะรื้อดูหัวนะคะ หัวค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วน้องก็เริ่มแทงหน่อแล้วนะคะที่บ้านของลิตาก็มีอีกหนึ่งต้นนะคะ ที่คล้ายกับต้นมงกุฎเพชรนะคะ เดี๋ยวลิตาจะเอามาให้ดูนะคะ ต้นนี้ได้มาในนาม Strawberry Star นะคะ ลิตาก็เอฟมาจากร้านเดียวกันค่ะ ก็ต้นนี้นะคะ ก็เอฟมาได้หลายเดือนแล้วค่ะ ก็ต้นนี้ต้นโตแล้วนะคะ ตอนนั้นได้มาในราคา สองถึงสามร้อย บาทโดยประมาณค่ะ ตอนนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะไม่ได้กัดเป็นพื้นสีชมพูนะคะ แต่จะมีเป็นเม็ดสีออกแดงๆ ชมพูชมพูนิดนึงนะคะแต่ต้นมงกุฎเพชรนะคะ พอโตไปนะคะ เขาจะกัดเป็นพื้นสีชมพูค่ะ กล่องที่สองมาแล้วนะคะทุกคน กล่องนี้นะคะ ก็เอฟมาจากร้านเดียวกันกับกล่องแรกเลยนะคะ ต้นนี้นะคะ เราก็เอฟมาในราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สาเหตุที่สั่งจากร้านนี้นะคะ เนื่องจากเขาแพ็คค่อนข้างดีค่ะ และต้นไม้ค่อนข้างแข็งแรงนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะต้นนี้นะคะ ชื่อว่าต้นศรีเบญจรงค์นะคะ ลักษณะของเขานะคะ ก็จะเป็นกัดสีออกเป็นพื้นสีชมพูนะคะ สำหรับกล่องนี้ที่ลิตาแกะออกมานะคะ ก็จะมีใบเหลืองหนึ่งใบนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการทิ้งใบนะคะของต้นนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถเด็ดออกได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดใหม่ออกมานะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาลองรื้อดูหัวกันดูนะคะ ว่าน้องจะหัวใหญ่หรือเปล่านะคะ อันนี้น้องก็มีหัวนะคะ หัวก็ประมาณเท่าหนึ่งนิ้วก้อยนะคะ เดี๋ยวริตาจะพาไปดูต้นอื่นๆนะคะ ที่สั่งมาจากร้านเดียวกันค่ะ ก็จะมีประมาณ สองสาม ต้นเลยนะคะ ที่ เอฟ มาจากร้านเดียวกันนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็น super red นะคะ ก็ เอฟ มาจากร้านเดียวกันเหมือนกันค่ะ ตอนนั้นได้มาในราคาประมาณ สองร้อย กว่าบาทนะคะ ส่วนต้นที่สองนะคะ ก็คือต้นสตรอเบอรี่สตาร์ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นต้นแรกที่เราให้ดูก่อนหน้านี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นต้นมิ่งมหามงคลนะคะ ตอนนั้นเรา เอฟ มาในราคา สองร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าจำไม่ผิดนะคะ อันนี้ก็เคยมีทำคลิปวิดีโอไปแล้วค่ะ ตอนนั้นยังต้นเล็กๆอยู่เลยนะคะ อันนี้ผ่านมาประมาณหนึ่งเดือนถึงสองเดือนนะคะ ต้นน้องก็ใหญ่ขึ้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้เริ่มกัดสีสวยงามแล้วนะคะ เป็นสีแดง ก็จบลงแล้วนะคะ สำหรับคลิป Unbox แกะกล่องต้นไม้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Litar Story Channel ด้วยนะคะ